สวัสดีครับ มา วันนี้มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับเนาะ อร่อยๆ นะครับเนาะ นี่นะครับ แกงอ่อมนะครับเนาะ เปิ้นภาคเหนือเปิ้นว่าแกงอ่อมเย็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แกงอ่อมเย็นนะครับ หรือว่าแกงอ่อมปลาไหลนะครับ นี่นะครับ โอ้โห อุ้ย นี่นะครับ ปลาไหลตัวใหญ่ๆ เลยครับ เนี่ยครับ หรือว่าอ่อมเย็นนะครับเนาะ ภาษาเหนือนะครับ แกงอ่อมเย็นนะครับ นี่ครับ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ร้อน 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 <coughs> ร้อน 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 โอ้โห น้ำมันไหลกัดครับ อื้อหือ สุดยอดครับ โอ้โห อร่อยมากๆ ครับ นี่นะครับ ควันแบบจุ่งๆ เลยครับ นะครับ โอ้โห อื้อหือ นะครับ ตบท้ายด้วยนะครับ สุดยอดครับเนี่ย พริกนก นี่ขี้หนูนะครับ เนื้อเท่าไหร่ น้ำมันไหลครับ อ๋อ หลายขนาด เหมาะ เหมาะเกิน โอ้ กับข้าวอุ่นนะครับเนาะ เปิดละเมอสักกำเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ อิ่มได้แล้วครับเนี่ย อื้อหือ ยอดมากครับ โอ้